มีอุบัติเหตุเรือสปีดโบ๊ทไปพุ่งชนเรือหางยาวเข้ากลางลำนะครับ ก็ปรากฏเนี่ยคนขับเรือหางยาวบอกว่าได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วก็เรือก็เสียหาย แต่ว่าฝ่ายของเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยกลับเงียบไม่ยอมรับผิดชอบนะฮะมีกล้องที่เป็นกล้องที่ติดอยู่บนเรือเนี่ยนะครับจับภาพฮะ โอ้นี่นะครับ
ครับ
บนเรือสปีดโบ๊ทนะมีกล้องติดอยู่นะแล้วดูโอ้โหนักท่องเที่ยวนี่เต็มเรือเลย
อืม ครับ อืม
ชาวต่างชาตินะฮะ
ครับ
เห็นบอกว่าสปีดโบ๊ทลำนี้เนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตมุ่งหน้าไปเกาะพีพีแต่ระหว่างทางฮะไปชนเรือหางยาวเข้ากลางลำนะครับ นะฮะแรงกระแทกเนี่ยสั่นไปทั้งเรือนักท่องเที่ยวต่างพากันตกใจนะครับซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้คนขับเรือหางยาวบาดเจ็บสาหัสเหตุเกิดวันที่สามสิบพฤษภาคมฮะประมาณช่วงเที่ยงที่บริเวณหัวแหลมเกาะพีพีเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ นายทวีชัยสุดมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นคนที่โพสต์คลิปและเป็นหลานของคนขับเรือที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ได้เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าคนเจ็บเนี่ยชื่อว่านายหมาดรักอาลีอายุ หกสิบสอง ปีนะฮะ ขณะที่นายหมาดกำลังนำนักท่องเที่ยวชาวจีนสองคนเดินทางไปยังถ้ำไวกิ้งเกาะพีพีเล
ลูกค้าชาวจีน ได้รับ บาดเจ็บแล้วก็กัปตัน
จู่ๆเรือสปีดโบ๊ทที่มาจากจังหวัดภูเก็ตก็พุ่งชนเข้ากลางลำเรือ
ให้ปา ให้ปาราหัก แล้วก็
หางยาวทำให้เรือของนายหมาดพลิกคว่ำนักท่องเที่ยวปลอดภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่นายหมาดคนขับเรือได้รับบาดเจ็บกระดูกไหปลาร้าหักและเรือก็เสียหายหนัก
เสียหาย ซึ่งพอหลังจากนั้น ผมก็ได้ไปไปช่วยที่ ช่วยลากเรือเข้ามาที่ฝั่ง
จมลงไปในทะเลใช้งานไม่ได้อีกเลยนะฮะ
ก็ทางโซโฟ
หลังเกิดเหตุยังไม่มีตัวแทนของฝ่ายเรือสปีดโบ๊ทเข้ามาแสดงความรับผิดชอบ
เขาก็ได้สอบสวน ถาม
แถมยังมีการอ้างว่านายหมาดเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับ
ซึ่งการ
ทั้งที่นายหมาดเองก็ขับเรือตามปกติ และอยู่ในทะเลที่โล่งกว้างไม่มีสิ่งบดบังทัศนวิสัย
ลูกค้าชาวจีน ได้รับ
จะอ้างว่ามองไม่เห็นเรือหางยาว
บาดเจ็บแล้วก็กัปตันก็
มันก็ฟังไม่ขึ้นอ่าเดี๋ยวลองฟังหลานเนี่ยฮะ
ให้พาให้ปาราฮักกัปตันเรือห้างยาวให้ให้พาปาราฮักครับ
อืม
แล้วก็ลูกค้า ชาวจีนสองคนก็ ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากคู่กรณีเขาว่า เขาเขาไม่ยอมรับอะครับว่า ว่าเขาผิด ซึ่งเขาอ้างว่าเรือห้างยาวไปตัดหน้าเขาอะครับ
อืม อืม
ซึ่งก็ ที่ผมได้ยินมาว่า เขาเขาว่าถ้าว่าอยากได้ ความเป็นธรรมก็ให้ไปฟ้องศาลเอาครับ
อืม
อยากให้เขารับรับผิดนะครับแล้วก็ได้คือได้ช่วยเหลือกัน
อันนี้ก็เป็นหลานนะครับมาร้องนะฮะบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วก็อยากจะให้อีกฝ่ายเนี่ย แสดงความรับผิดชอบนะต่อเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
ครับ
เนี่ยลักษณะของเรือหางยาว
อือฮึ ครับ
มันก็ลำใหญ่อยู่นะไม่ได้แบบ
อืม
จะบอกว่ามองไม่เห็นมันก็แปลกๆอยู่อะ
ครับ
แต่ว่าโอ้โหบนเรือสปีดโบ๊ทเมื่อสักครู่เนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยเต็มลำเลยนะ
ครับ
ดูไม่มีใครใส่เสื้อชูชีพสักคนเลยนะ
อืม
เออ
อ่า ลอง ลองดูอีกทีนะ เนี่ย
เนี่ย
ก็กำลังรับท่องเที่ยวไป อืม
อ่ะ
โอ้โฮ